ทรงยืนยันเองและทรงให้สาวกยืนยันว่ามีสมณะในธรรมวินัยนี้ ภิกขุทั้งหลาย สมณะมีในธรรมวินัยนี้โดยแท้ สมณะที่สองก็มีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สามก็มีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สี่ก็มีในธรรมวินัยนี้ ลัทธิอื่นก็ว่างจากสมณะของลัทธิอื่น ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงบรรลือสีหนาทโดยชอบอย่างนี้เถิด ภิกขุทั้งหลาย สมณะที่หนึ่งเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ เพราะสิ้นสัญโญชน์สามย่อมเป็นโสดาบัน มีอันไม่กลับตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้ในวันหน้า นี้แลสมณะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย สมณะที่สองเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ เพราะสัญโญชน์สามอย่างก็สิ้นไป ราคะ โทสะ โมหะ ก็เบาบางน้อยลง ย่อมเป็นสกทาคามี มาสู่โลกนี้อีกคราวเดียวเท่านั้น ก็ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ นี้แลสมณะที่สอง ภิกขุทั้งหลาย สมณะที่สามเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ เพราะสิ้นสัญโญชน์ในเบื้องต่ำห้าอย่าง ย่อมเป็นโอปปาติกะ มีการปรินิพพานในภพนั้นๆ ไม่เวียนกลับจากโลกนั้นๆเป็นธรรมดา นี้แลสมณะที่สาม ภิกขุทั้งหลาย สมณะที่สี่เป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันไม่มีอาสวะ เพราะสิ้นอาสวะด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ในชาติเป็นปัจจุบันนี้ เข้าถึงแล้วแลอยู่ นี้แลสมณะที่สี่ ภิกขุทั้งหลาย สมณะมีในธรรมวินัยนี้โดยแท้ สมณะที่สองก็มีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สามก็มีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สี่ก็มีในธรรมวินัยนี้ ลัทธิอื่นก็ว่างจากสมณะของลัทธิอื่น ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงบรรลือสีหนาทโดยชอบอย่างนี้